กรรมการสั่งไปว่ากรรมการสั่งไปว่า ต้องหัวเขาได้เสียครับงัวต้องหัวเขาได้เสียนะ ดำขึ้นไปดำขึ้นมา ดำมาแดงจุกไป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 
แดงจุกไป
เฮ้ยเฮ้ย
จุกไปแดง
เอ้ยแดงแกไป ดำเข้ามา แล้วว่ามาสู้แต่ชนนะครับชนนะชนนะแดงวิ่งไป
แต่มันเป็นสัน
เฮ้ย ดำไปเต้นมา แดงกันมาแดงโค้งไป แดงแกไป
แดงเดินไป แดงงัดนะใช้ใช้เขางัดไว้นะครับแต่เป็นสันเขาไม่ใช่ปลาย
เอ้ย
ไม่ลองกันสามหนึ่งแดงกันหรอก
อ่าแดงวิ่งแดงวิ่งแดงวิ่งดำได้ไม่เดียวดำได้ไม่เดียว มันตั้งใจจะชนอยู่นะ ดำดำได้ไม่เดียวดำได้ไม่เดียว ดำได้ไม่เดียวนะดำได้ไม่เดียวนะ
เร็วเร็วเร็วน้องเออ แหมมึงคิดสื่อบู๊แล้วเลยอ่ะ
ดำรอชูนะดำรอชูนะเดี๋ยวพักรับประทานอาหาร สัก
ไม่เปลือเลย
ครึ่งชั่วโมงนะครึ่งชั่วโมงนะน่าจะประมาณครึ่งชั่วโมงนะ เลยแดงไป แดงไปสู้นะสู้อยู่นะ อ่าดำชนะเลยดำชนะเลยดำชนะเลย
ไม่โชว์อยู่เลยเลย
สอง
ไม่รู้
สองนาที
ได้